พิ่มสีสันด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ผักชีโรยหน้าสักหน่อยนะครับ
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับผมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำหมูยอพริกเผานะครับยำหมูยอสูตรพริกเผานะครับผมวัตถุดิบหลักที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีหมูยอนะครับผมนี่นะครับหมูยอวันนี้เราใช้2แท่งนะครับ แล้วก็จะมีนะครับต้นหอมนะครับผักชี ก็มีหอมใหญ่นะครับพริกนะครับนี่ครับ จินดาแดงนะครับผมมะนาวแล้วก็นี่ครับ พริกนะครับ เวลาซื้อก็บอกแม่ค้านะครับว่าขอซื้อพริกยำนะครับผมพริกยำก็ซื้อมาประมาณแค่10-20 บาทก็พอนะครับผม นำหมูยอมาหั่นนะครับผ่าครึ่งแล้วก็หั่นเป็นครึ่งเสี้ยวแบบนี้นะครับ ก่อนจะหั่นนะครับนำหมูยอไปล้างก่อนนะครับ ก่อนเราจะนำหมูยอไปยำนะครับเราก็ ต้องเอามาลวกก่อนนะครับผม นำหมูยอมาลวกในน้ำร้อนนะครับแป๊บเดียวก็ใช้ได้นะครับเพราะว่า หมูยอก็สุกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราลวกแป๊บเดียวก็พอนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มยำกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ใส่ พริกยำนะครับผมพริกเผาพริกยำนะครับลงไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่าวันนี้เรายำแค่2แท่งนะครับ นี่ครับ2แท่ง ไม่เยอะนะครับผม ครับ ใส่น้ำมะนาวนะครับ วันนี้เราใช้น้ำมะนาวแท้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำมะนาวนะครับหรือว่าหาซื้อมะนาวยากนะครับก็ใช้มะนาวสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ เติมน้ำปลาครับ ยำนะครับใส่น้ำปลานะครับใส่เล็กน้อยก็พอนะครับผม ถ้ายำมีรสชาติที่เค็มนะครับก็จะแก้ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่น้อยๆไปก่อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแบบนี้ครับ ใส่ผงนัวเล็กน้อยนะครับนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใส่นะครับก็ ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม สำหรับผงนัวนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ชิมรสชาติก่อนนะครับ เอาให้เข้มข้นนะครับผมเดี๋ยวเวลาใส่หมูยอลงไปก็รสชาติก็จะอ่อนลง นะครับ พอเราชิมรสชาติ น้ำยำได้ที่นะครับเราก็ใส่หมูยอลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็ใส่ หอมใหญ่ลงไปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหอมใหญ่นะครับก็ใช้หอมลาวหอมเล็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ปรุงรสชาติให้เข้มข้นนะครับ แต่ว่าอย่าหนักน้ำปลานะครับผม อาหารประเภทยำนะครับลาบนะครับอย่างที่บอกนะครับผมถ้าหนักเค็มจนเกินไปก็เวลาแก้ก็แก้ลำบากนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่พริกนะครับผมเพื่อเพิ่มสีสันด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแซ่บของ ยำของเราในวันนี้นะครับ พริกหั่นซอยเมื่อสักครู่นะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะครับ เห็นไหมครับพอใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ คราวนี้ยำ หมูยอของเรานะครับก็เริ่มมีสีสันที่สวยน่ากินน่ารับทานมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เพื่อนๆจะทำขายก็ได้นะครับผม หรือว่าจะทำกินเล่นที่บ้านนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับผม ทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับผม ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายนะครับผม วัตถุดิบก็มีไม่มากนะครับ หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับยำหมูยอสูตรพริกเผาของเราในวันนี้นะครับผมนี่นะครับ หน้าตาออกมาก็น่าทานนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ ผักชีโรยหน้าสักหน่อยนะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับผม ครับก็เป็นเมนูที่ไม่ยากนะครับผม เป็นเมนูที่ง่ายนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเอาสูตรนี้นะครับไปทำทานเล่นที่บ้านนะครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะทำ กินเล่นก็ได้นะครับผมครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมทั้ง2ช่องทางนะครับ ทาง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผม ก็ชื่อเดียวกันนะครับครัวบ้านนอกคนบ้านนะครับผม เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมถ้าทำได้พวกเราก็จะทำให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นะครับก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม